นะ
โลโลโล
โทษครับโทษครับโทษครับ
ได้
ขอทำไมแล้วหรอก
โอเค
พี่เหลือป่ะ เอาพี่เหลือป่ะ
ก็จะเดือดร้อนหน่อยนะ
อืม
คนไม่ต้องเดินแล้วนะคนจะได้
ขอบคุณครับ สงสารนักข่าวเนาะ
ใช่พี่เอก
เออ
เข้าไหม1 2 3 4
ต่อไหวเปล่า โอเคครับ
record อยู่เหรอ
แป๊บนึงนะครับ
พร้อมไหมครับ โอเค พี่เอกครับวันนี้เดินทางมาที่กองปราบเดินทางมาทำอะไรเอ่ย
ตำรวจสอบสวนกลางเรียกมาสอบพยานคดีของคุณสิทธาเบี้ยบังเกิด ก็ยังไม่รู้ว่าท่านจะถามประเด็นไหนบ้าง
เขาได้บอกเป็นพิเศษไหมครับว่าประเด็นที่เรียกมาคือไอ้เรื่อง71 ล้านเงินรถเบนซ์
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยทุกประเด็น
ทั้งหมดเลย
คือพี่เอกเนี่ยเกี่ยวข้องกับคดีนี้ยังไงหรือเปล่าฮะทำไมเขาถึงต้องเรียกมา
ก็ยังไม่ได้ถามอะไรเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไร
ที่ผ่านมาเคยรับทราบมาก่อนไหมไอ้เรื่อง71 ล้านไอ้เรื่องเงินซื้อรถเบนซ์เรื่องค่าออกแบบหรือเงิน39 ล้านต่าง
ไอ้รอบที่เกิดเรื่องเนี่ยมันห่างกันแล้วมันไม่ได้รู้หรอกว่ายังไงบ้าง
ๆครับ
แล้วปกติแล้วที่เราจะไปกินข้าวด้วยกันไปพูดคุยกันเนี่ย เรารู้เห็นหรือว่ารู้เรื่องของเขายังไงที่เกี่ยวข้องกับการที่เขาจะไปโกงอะไรกับเรา
โอ้ไม่รู้หรอกครับเพราะว่ามันห่างกันแล้วตั้งแต่เขาเริ่มรวยขึ้นเราก็ไม่ได้กินข้าวกันเลย ไม่รู้เป็นโชคดีหรือโชคร้าย เลยไม่ค่อยรู้อะไร
เขาไม่เคยเล่าให้ฟังเลยเหรอครับว่าเฮ้ยเขามีโปรเจกต์นี้หรือเขารู้จักกับมาดามอ้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ มันจำไม่ได้มากกว่า
อืม
มันจำไม่ได้มากกว่า
บ้านหลังนี้ที่เขาซื้อเนี่ยเรารู้ไหมคะว่าเขาซื้อตอนไหนเขาปรึกษากับเพื่อนๆบ้างไหม
โอ้ยเขาซื้อเสร็จเขาก็ต้องอยากโชว์เพื่อนเป็นธรรมดาแต่เราก็ยังไม่เคยได้ไปเขาก็ชวนไปกิน
ครับ
ไวน์ที่บ้านเขาอยู่เราไม่ได้ไปเลย
เขา
ชวนหลายรอบอยู่
ชวนแบบไหนบ้างอะคะ
ก็ชวนแบบเอ้ยเนี่ยณรงค์เดี๋ยวมาบ้านพี่เนี่ยบ้านพี่สวยก็ยังไม่เคยได้ไปเลย
ตอนนั้นเราได้ถามไหมว่าซื้อมาเท่าไหร่ทำไมซื้อหลังนี้อะไร
โอ้ยไม่ต้องถามเขาก็พูดเองอยู่แล้ว ก็ต้องอยากให้เพื่อนดูว่าเอ้ยอย่างนี้มีอย่างนี้อย่างนี้มา
อืม อืม
เขาอวดยังไงบ้างที่เรา
ก็บอกว่าราคามันเท่าไหร่เนี่ยแหละตกแต่งไปเท่าไหร่นั่นแหละ
ครับ ซึ่งพี่แปลกใจไหมว่าเฮ้ยเอาเงินจำนวน มาซื้อมากขนาดนี้มาจากไหนเราเคยถามเพื่อนไหมฮะ
ไม่เคยถามเลยเพราะว่า ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันมันรวยจริงๆ
อืม
แต่ไม่ได้ถามหรอกว่าเอามาจากไหน
มีการพูดแซวไหม
ได้เข้าเยี่ยมบ้าง
ว่าแบบเฮ้ยเอาเงินรวยจังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แซวนะเพราะว่าไอ้ค่าทนายเขามันแพงไงเราก็เลยไม่ได้แปลกใจ
ถามจริงมันผิดปกติกับการทำอาชีพทนายความไหมครับกับรายได้ที่มี
มันกระโดดไปหน่อย ถึงจะค่าจ้างแพงแต่มันก็กระโดดไปหน่อย
แล้วมีความเป็นไปได้จะแบบรวยขนาดนี้เพราะว่าความอยู่แล้วไหมฮะ
อะไรนะ
จะเป็นไปได้ว่าความอยู่แล้วแล้วรวยขนาดเนี้ย
ถ้าเขาทำสำนักงานของเขาแล้วมีค่าจ้างเรทขนาดเนี้ยมาเป็นสิบสิบปีไม่ได้แปลกใจแต่ถ้าเกิดเพิ่งมาเปิดสำนักงานรับเรทขนาดนี้เพิ่งจะไม่กี่ปีมันก็
ครับ
แปลกๆแต่ว่า มันก็อยู่ในวิสัยที่เขาซื้อได้นะถ้าดูจากค่าจ้างเขาอะ
ด้วยทรัพย์สินของเขาเนี่ยมันดูมันเกินตัวไปไหมเกินตัวกับทนายที่เคยประกอบอาชีพนี้มาหรือ
ทนายที่รวยกว่าทนายตั้มก็มีนะไม่ใช่ไม่มีเพราะงั้นนะถ้าถามว่าอาจจะยากดีมีจนเนี่ยมันไปวัดอะไรไม่ได้หรอก
อ่า ครับ
คนบางคนเขาก็ทำสุจริตเขาก็รวยก็มีเยอะแยะไป
เขาเคยพูดเรื่องเจ๊อ้อยให้ฟังไหม
ใช้คำว่าจำไม่ได้ดีกว่า
อืม
ที่จำไม่ได้คือเรา
อ่า จำไม่ได้ดีกว่า
ไม่อยากพูดหรือจำไม่ได้ครับ
มันจำไม่ได้มันไม่ได้สำคัญแบบกับเรานั่งกินข้าว
อืม
มันก็คงไม่มีใครเอาความทุกข์ตัวเองมานั่งเล่าบนโต๊ะอาหารเนาะ
อืม
แต่ก็มีเปรยๆบ้างไหม
ไปเปยเนี่ยไม่มีผมยังไม่รู้จักเจ๊อ้อยเลยมันรู้จักพร้อมนักข่าวนี่แหละ
เขาไม่ได้เคยพูดให้ฟังเลยเหรอครับว่าเอ้ยมีคนนี้ ให้เงินเขายืมหรือให้เงินเขามาด้วยความเสน่หาหรืออะไรไงเขาไม่เคยอวดให้ฟังเลยเหรอ
โอ้ถ้าเขาพูดอย่างนั้นผมจะเชื่อไหมล่ะ เขาไม่เคยพูดให้ฟังเลย
เขาเคยพูดให้ฟังเกี่ยวกับการที่เขาจะไปลงทุนทำธุรกิจอื่นหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
มีเยอะเลยเยอะ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ยกตัวอย่างไม่ได้หรอกเราไปสอบปากคำอยู่
เรื่องลอตเตอรี่อ่ะอย่างที่มันปรากฏเป็นข่าวมาเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาจะทำไหม
นึกไม่ออกจริงๆนึกไม่ออกจริงๆ
อืม
ในเรื่องของการเข้าไปดูโครงสร้างโรงแรมอะไรต่างๆที่เขาเคยเล่าให้ฟัง
โอ้อันนั้นมันตอนหลังแล้วตอนหลังแล้วคือถ้ามันเป็นเรื่องในช่วงปี65เนี่ย
อืม
อันนี้ยังพอได้ยินผ่านหูบ้างถ้าหลังจากนั้นมาไม่ได้ยินละ
ทนายครับแสดงว่าที่ตำรวจเรียกทนายให้ปากคำในฐานะพยานวันนี้ทนายต้องมีหลักฐานสำคัญอะไรถึงตำรวจถึงเรียกทนายมาเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าข้อมูล
คิดว่ามีอะไรสำคัญข้อมูลอะไรสำคัญตำรวจถึงต้องเรียกมาวันนี้
นึกไม่ออก
นึกออกนิดนึงอ่ะ
ต้องให้เขาถามเอง
หรือเรามีข้อมูลอะไรเตรียมมาให้เป็นพิเศษ
แล้วเหรอ
เออมัน
ไหมคะ
ก็ยังนึกไม่ออกต้องให้เขาถามเองถูก
นึกไม่ออกอีกแล้ว
อืม
แสดงว่าต้องมีสำคัญตำรวจถึงเรียกทนายมาขนาดนี้
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วทนายจะให้หมดเลยไหม
เขาถามมาเราก็ต้องตอบเราเป็นพลเมืองดี
พลเมืองดีนะ
อ่า
ทนายครับเราได้เตรียมประเด็นอะไรมาตอบบ้าง
ก็ยังไม่รู้เลยว่าท่านถามท่านเรียกผมมาวันนี้ท่านต้องจริงๆแล้วท่านเรียกผมเมื่อวานนะแต่เมื่อวานผมติดรายการอยู่ก็มาไม่ได้ก็เลยเป็นวันเสาร์ คือกองปราบปรามเขาก็รีบทำสำนวนเหมือนกันไม่ใช่เขาไม่รีบเราก็พลเมืองดีอย่างเราก็ต้องรีบมาเป็นเรื่องปกติเลย
อืม อืม
นอกเรื่องวาจาแล้วมีหลักฐานอะไรมาอีกครับนอกจากวาจาให้ปากคำด้วยวาจาแล้วมีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าเป็นหลักฐานประกอบสำนวนด้วยครับ
อาจจะเป็นไทม์ไลน์มั้ง
ทำลายอะไรฮะ
ต้องรอเขาถามก่อน
ไม่ผมถามนี่ครับผมทำลายอะไรครับ
ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นไทม์ไลน์อะไร
ไท ม์ไลน์ที่พี่หมายถึงเนี่ยหมายถึงอะไรคะช่วงที่ได้พูดคุยกับเขาช่วงปี 65อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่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 
แล้วมีเรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรที่เขาบอกกับเราไหมตอนนั้นช่วงปี65
มันก็คงไม่มีใครบอกทั้งหมดหรอกเนาะ
แต่มีแย้มมาบ้างไหมคะว่ามี
ไทม์ไลน์
อืม
ธุรกิจอะไรที่แบบเด่นๆที่เขามาคุยกับเราในฐานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันใช้คำว่าจำไม่ได้ดีกว่า
ไทม์ไลน์นี่ไทม์ไลน์โอนเงินไทม์ไลน์ยังไงฮะไทม์ไลน์
โอ้ทำลายอมเงินกูจะไปรู้กับเขาได้ไง
แล้วมีไทม์ไลน์อะไรไทม์ไลน์อะไร
เออก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเรา ไปถือศีลกันละมั้ง
อืม
หรือไปกินข้าวกันละมั้ง
แล้วมันเกิดตรงไหนที่สีข้าวก็ไม่มีกฎหมายอะไรนะฮะ
ก็มันไม่ได้ผิดกฎหมายนะสิ
แต่ถ้าถามไทม์ไลน์เวลาอยู่ตรงไหนยังไงตรงนั้นปะ
อืม
คือวันนั้นอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนั้นปะ
ไม่น่าใช่เรื่องนั้น
แล้วเรื่องอะไรครับผม
ไม่น่าใช่เรื่องนั้น
เป็นไทม์ไลน์ที่จะเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับในคดีที่กำลังเกิดขึ้นในก้อนเงินสามก้อนนี้ไหมคะ
ต้องเกี่ยวแหละไม่งั้นเขาไม่เรียกมาหรอก
แสดงว่าเป็นหลักฐานสำคัญเลยเนาะ
ไม่รู้
จะเกี่ยวข้องกับก้อนเงิน 39
กังวลไหมครับกับการ
ฮะ
ล้าน
กังวลไหมครับกับการถูกสอบปากคำ
อ๋อที่บอกเรา
จริงๆเขาต้องสอบเราตั้งนานแล้วแหละ
อืม
แต่ไม่ได้แปลกใจที่จะต้องถูกมาสอบปากคำในวันนี้
อืม
แต่ก็ยังแค่แปลกใจว่าไอ้แล้วทำไมเพื่อนสนิทคนอื่นๆเขาไม่โดนบ้างวะ
อืม
ไอ้กูนี่ห่างสุดแล้วนะเนี่ย
แล้วไม่กลัวเพื่อนสนิทคนอื่นมองว่าเราพอเพื่อนย้ำก็ข้ามอะไรอย่างนี้เหรอไม่กลัวครับ
ผมไม่เคยไปทำร้ายใครซ้ำ
แสดงว่าในกลุ่มเพื่อนทนายด้วยกันจากการพูดคุยกันแล้วไม่มีใครโดนเรียกเหมือนเราเลย
อืม
มีไหมคะมีใครที่โดนเรียกมาเป็นพยานเหมือนแบบ
ยังไม่มีใครบอก
ทนายมีความเป็นกังวลนะครับเกิดสมมติเขาสู้คดีหลุดขึ้นมาทนายโดนฟ้องกลับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กังวล ไม่ได้กังวล
อืม ในกลุ่มเพื่อนมีใครคุยไหมฮะว่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามีใครมีข้อมูลอะไรยังไง
มันไม่มีใครมีข้อมูลหรอกเพราะว่าเขาทำของเขาเองไม่มีใครไปรับรู้ด้วย
ครับ
อันนี้คือพูดได้เต็มปากเลยถ้ามันรู้มันก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้หรอก
แล้วในวงการทนายความเขาพูดกันว่าไงบ้างครับ
เอาจริงๆนะผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ตามข่าวทนายสิทธาเลยคือตามแล้วมันเครียดอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่ตามเลยผมเลยไม่รู้ว่าคนอื่นเขาว่ายังไงบ้าง
ในวงการไม่มีการพูดคุยกันบ้างเลยนะวงการ
เขาก็ต้องด่าอยู่แล้วแหละมันเป็นเรื่องอย่างเงี้ยเขาจะไม่ด่ายังไงล่ะ
ที่เราได้ยินมาด่าประมาณไหนฮะ
มันก็ด่ากันทุกรูปแบบนั่นแหละสังคมก็ไปทางนั้นอยู่แล้วมันไม่ได้มีความแปลกพิสดาร
อืม มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมเพื่อนบ้างไหมครับพี่
โอ้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาอย่างนี้
อืม
อยากไปไหมคะ
เดี๋ยวรอให้สถานการณ์มันนิ่งนักข่าวไม่มาเฝ้าอยู่ข้างหน้าก่อน
แล้วเขาจะปล่อยให้เราเยี่ยมไหมเขาจะคิดว่าจะให้เราเยี่ยมไหม
อ่า
ถึงเวลานั้นก็จะเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่ตัดสินใจตอนนี้ก็เท่านั้น
ความสัมพันธ์พี่กับทนายตั้มก็โอเคกันอยู่
เอ้ยเราห่างกันอยู่เว้ย
ค่ะ
เราห่างกันค่อนข้าง
ห่าง ห่างกันอยู่
ในข้อกฎหมายคิดว่าภรรยาคุณเดือนจะได้ประกันตัวก่อนทนายตั้ม
ทนายของพี่เดือนเขาก็พยายามจะทำเรื่องประกันอยู่อาจจะไปประกันสักประมาณผลัด 3ละมั้ง
อืม
ความไปได้ที่ศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวไหมครับ
มันก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของศาลท่านว่าเรารู้เห็นเป็นใจขนาดไหนแต่เงินมันเยอะขนาดนี้จะบอกไม่รู้อย่างเดียวมันก็ยาก
จริงไหมที่เวลาทนายตั้มมีเงินมีทรัพย์สินทุกอย่างจะให้เมียเก็บทั้งหมด
ต้องไปถามเมียเขาเนาะเราก็ไม่ใช่คนในบ้านเขา
จำไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ต้องไปถามเมียเขา
มาทำเนี่ยนะ
เราไม่ใช่เมียเขาตอบยากว่ะ
โอเคพี่เอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรก็จำไม่ได้นะวันเนี้ย
มันจำมันนานแล้วมันนานแล้วมันนานแล้ว
สมอง เริ่มเตือนนะมันเบลอ
แป๊บตีนหน่อยแล้วไหม
สวัสดีครับ ฮะ
แป๊บตีนหน่อย
แบบนี้
แป๊บทีหน่อย
มัน
กินแบรนด์หน่อยไหม
จะกินแบรนด์มันเรื่องมันตั้งหลายปีแล้ว
เออ วันนี้พี่เอกดูเหมือน
อ๋อกินแบรนด์หน่อย
เบอร์เบอร์
ไม่เบอร์หรอกไม่เบอร์
วง71กับ39 ล้านนี่พี่อยู่ในวงนั้นเลยมั้ย
มันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงหรอก
ถ้าให้การเสร็จแล้วจะจำได้ไหมคะ
ฮะต้องดูว่าเขาถามประเด็นไหนเขาถามประเด็นไหน
อ๋อ
อาจจะเป็นประเด็นข้อกฎหมายก็ได้
อ๋อ
ทนาย
จะเอานักกฎหมายมาถามเรื่องข้อกฎหมาย
ทนาย ทนาย
อาจจะเป็น
เพิ่มเติม
ถามว่าไหนดีไม่ต้องดีไหนดี
อยู่แล้วแหละ
ฮะ ทีมมันไม่ได้แตกมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมแค่ตั้มมันติดคุกอยู่แค่นั้นเอง
โอเคพี่เอก
ไป
ไม่
ค่ะ
ทำไม
เหรอ
ไม่ปล่อยเลย
อันนี้ของใครอ่ะ
ไม่ใครนะคะไม่ใครค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของทางทนายรณรงค์นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็น เพื่อนสนิทของทางทนายตั้มอีกหนึ่งคนนะคะ เดินทาง มาที่บริเวณกองปราบแห่งนี้นะคะ ซึ่ง ทางทนายรณรงค์เนี่ยก็ บอกว่า ทางด้านของ เพื่อนสนิทเนี่ยก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่า มีใครนะคะที่ตำรวจเนี่ย เรียกมาให้ปากคำนะคะ แต่ตัวของทางทนายรณรงค์เนี่ยทางตำรวจเนี่ยก็เรียกมาสอบปากคำ นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางตำรวจนั้นเขาจะสอบปากคำเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่าในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างตัวของทางทนายรณรงค์กับทางทนายตั้มเนี่ยก็ยอมรับแล้วค่ะว่าก็ยังห่างกันอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าสนิทกันนะคะ แต่ทีนี้ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า ทางทนายรณ ทางด้านทางกลุ่มของ Adventure อะค่ะ ทางกลุ่มของทนาย Adventure เนี่ยแตกกันหรือเปล่าทางทนายรณรงค์ก็บอกว่าก็เปล่านะก็แค่ทางทนายตั้มเนี่ย ติดคุกไปเท่านั้นเองนะคะ
ไม่ใช่ว่ามันออกไปง่ายนะ
อันนั้นไม่รู้แต่มันก็ออกง่ายจริง เพราะมันคือชายแดนตรงนั้นขับไปปุ๊บปุ๊บก็ตามไม่เจอแล้ว
พี่ในฐานะคิดว่ามีช่องช่องสู้อะไร เอาตรงๆเลย
มันจะสู้ยังไงแล้ว
ในมุมพี่อะนะ
ในมุมพี่ฐานะทนาย
มันจะสู้ยังไงล่ะมันเอาเงินเข้ามาจริงอ่ะ
อืม
มันเอาเงินเข้ามาจริงอ่ะแต่ว่าเอามาด้วยเหตุผลใดวันนั้นเขาไปสู้กันแต่ประเด็นคือเขาเอามาจริง
อืม ตอนนี้ประเด็นหมายความว่าสู้ในช่องสู้เขาอาจจะสู้ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มีการเป็นไม่ได้มีการฉ้อโกงอะไรใช่ไหมพี่
เขาสู้ทางข้อกฎหมายไง สู้ว่าเป็นคดีแพ่งไม่ได้คดีอาญานี่คือเป็นหลักกฎหมายทั่วไปเลย
อ่า
แล้วมุมพี่คิดว่ามันเป็นแพ่งได้ไหมมันจะพลิกจากอาญามาเป็นแพ่งได้
เขาก็พยายามทำอย่างนั้น
อย่าทำแล้วมันเป็นไปได้ในมุมของทนายเป็นไปได้ไหมพี่
โอ้ แพ่งใช่ไหม สัญญามีชื่อเขาไหมล่ะสักฉบับ
อ่า อ่า
ถ้าเขาบอกแพ่ง
อ่า
มันกลายเป็นว่านิติกรรมมันซ้อนไปซ้อนมาซ้อนไปซ้อนมาเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงไม่จริง
อืม
ก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการ
ครับพี่เดี๋ยวสอบปากคำเสร็จแล้วขอสัมภาษณ์ก่อน
ก็
หายกันเสร็จแล้ว
ดูว่าจะลงมาตอนไหนไม่รู้เขาจะสอบนานไหม
ได้ครับพี่ ได้ โอเคถ้าพี่ไปกันเลยเดี๋ยวนะ
นะครับ
ใช่ เป็นเรื่องไปปฏิบัติธรรม อ๋อใช่เขาบอกว่าวันนั้นก็คงจะไปปฏิบัติธรรม
มีคนแนะนำมาว่าวันนี้มันมี
ไปทุกวัน
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะทางด้านของทางผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้สอบถามทางด้านของทางทนายรณรงค์นะคะเกี่ยวกับวันที่ทางด้านของทางตำรวจเนี่ยได้ควบคุมตัวทางทนายตั้ม นะคะ มาที่กองปราบนะคะโดยทางทนายตั้มเนี่ยบอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมนะคะซึ่งทางทนายรณรงค์นะคะก็บอกว่าก็มีคนเนี่ยแนะนำบอกว่าวัดนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็น วัด นะคะที่ว่า สมควรที่น่าจะไปปฏิบัติธรรมนะ ก็ แล้วบังเอิญว่าวัดนั้นเนี่ยดันไปอยู่ติดกับทางชายแดนพอดีนะคะหลายๆคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า ทางทนายตั้มเนี่ยอาจจะหนี ใช้ช่องทางนี้นะคะแต่ตัวของทนายตั้มเนี่ยเขาเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าเขาเนี่ยไปปฏิบัติธรรมจริงนะคะแล้วทีนี้ว่าทางด้านของทางผู้สื่อข่าวก็สอบถามอีกว่าจะเข้าไปสอบปากคำเนี่ยประมาณนานแค่ไหนนะคะทางด้านของทางทนายรณรงค์ก็ บอกว่า ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะใช้เวลาในการสอบปากคำนานเท่าไหนนะคะแต่ว่า ก็ทางผู้สื่อข่าวก็สอบถามอีกนะคะบอกว่าเราได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมทางด้านของทางทนายตั้มหรือยังนะคะทางทนายรณรงค์ก็บอกว่าก็เดี๋ยวรอให้สถานการณ์มันนิ่งๆก่อนละกันก็อาจจะมีการเข้าไปเยี่ยมนะคะแต่ว่าในส่วนที่ตัวของทางทนายตั้มเนี่ยจะอยากเจอหรือไม่อันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ ของตัวของทางทนายตั้มเองนะคะ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีแหละค่ะว่าในส่วนของทางทนายตั้มเนี่ยคือถูก ตำรวจนะคะจับกุมในข้อหาฉ้อโกงแล้วก็ฟอกเงินแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าอยู่ที่เรือนจำนะคะคุณผู้ชมคะซึ่ง เรื่องนี้นะคะจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องรอกันติดตามกันต่อไปนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมคะอัปเดตข่าวค่ะคือตอนนี้เนี่ยใครนะคะที่กำลังติดตามอยู่ว่าเจ๊พัดหรือคุณกฤษอนงค์นะคะถูกออกหมายจับหรือยังนะคะตอนนี้ก็คือว่าทางตำรวจเนี่ยได้ ออกหมายจับทางคุณกฤษอนงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า อยู่ในระหว่างที่ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบสวน อยู่นะคะซึ่งคาดว่าวันนี้ค่ะทางตำรวจเนี่ยจะนำตัวคุณกฤษอนงค์มาที่กองปราบอย่างแน่นอนในส่วนของตัวออยเองออยก็ยังเฝ้าติดตามสถานการณ์ที่ กองปราบแห่งนี้ อยู่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เราอาจจะได้เห็นภาพบรรยากาศที่ทางตำรวจนั้นนำตัวคุณกฤษอนงค์นะคะมาที่นี่ นะคะคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับในการออกหมายจับแล้วก็ในการตั้งข้อหาของทางตำรวจกับทางกฤษอนงค์เนี่ยค่ะเบื้องต้นเนี่ยก็คือว่ามีทั้งหมด2ข้อหา ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือในความผิดฐานกรรโชกทรัพย์แล้วก็เป็นตัวกลางในการเรียกรับสินบนจากการแอบอ้างการเรียกเงินจากกลุ่มผู้ต้องหาในเครือข่าย The iCon นะคะซึ่งขณะนี้ก็ ทางด้านของทาง เจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการยื่นขออนุมัติหมายจับไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง เดี๋ยวเรานะคะมาติดตามกันนะคะในส่วนของทางคุณกฤษอนงค์นะคะว่าทางตำรวจนั้นจะนำตัวเธอมาที่กองปราบนี้เมื่อไหร่นะคะก็ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดมีความคืบหน้าใดๆก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวออยเนี่ยจะรายงานไปให้คุณผู้ชมรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับที่บริเวณกองปราบแห่งนี้ติดตามไลฟ์ต่อไปค่ะเรื่องของทางคุณกฤษอนงค์ที่ทางตำรวจนั้นจะนำตัวมาที่กองปราบแห่งนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวออยขออนุญาตอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงกับกรณีของทางคุณกฤษอนงค์นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าภายในวันนี้แหละค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ เดี๋ยวออยนะคะจะขออนุญาตอัปเดตในส่วนของทางคุณกฤษอนงค์นะคะให้กับทางคุณผู้ชมนะคะ รับฟังกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะลงไลฟ์ในครั้งนี้แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์ให้กับทางคุณผู้ชมรับชมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตำรวจนั้นพาตัวเธอมานะคะคุณผู้ชมคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะบอกว่าสำหรับในส่วนของทางคุณกฤษอนงค์นะคะล่าสุดค่ะก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่า ทางศาลเนี่ยก็ได้มีการอนุมัตินะคะหมายจับ ของเธอนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็เตรียมนำกำลังในการตรวจค้นแล้วก็นำตัวเธอนั้นมาดำเนินคดีนะคะซึ่งต้องบอกเลยบอกว่า เพิ่งจะมีการอนุมัติหมายจับนะคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมแล้วทีนี้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของ ทางผู้สื่อข่าวนะคะบางส่วนเนี่ยเขาก็ไปที่ลำลูกกาแหละค่ะก็บอกว่าที่บริเวณลำลูกกาแน่นอนว่าจะเป็นที่ทำการพักของเธอนะคะก็คือพักสุ ที่ทำการพักสุวรรณภูมินะคะแล้วก็เป็นศูนย์ข่าวนะคะต้านโกงนะของทางด้านของทางเจ๊พัดหรือทางคุณกฤษอนงค์นะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการ ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเนี่ยก็ได้มีการตรวจมาตรการเข้มนะคะมีการตรวจรถเข้าออกอย่างละเอียดนะคะแล้วก็ ทางด้านของสื่อมวลชนแล้วก็ชุดตำรวจสอบสวนก็ มีบางส่วนเนี่ยก็คือมาแฝงตัวนะคะอยู่ที่ ตรง บริเวณ นั้นนะคะก็บอกว่าก็ดูเกี่ยวกับในเรื่องของความเคลื่อนไหวต่างๆซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ทราบความผิดปกตินะคะแล้วก็บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเงียบเหงา นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นความเคลื่อนไหว ล่าสุด นะคะ ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรานะคะมาติดตามกันต่อไปแล้วค่ะว่าทางตำรวจนั้นจะนำตัวเธอมาเมื่อไรนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเบื้องต้นนั้นออยขออนุญาตลงไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับในเรื่องของทางคุณกฤษอนงค์ที่บริเวณกองปราบแห่งนี้จะรายงานไปให้คุณผู้ชมรับชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ